ใครเคยสงสัยบ้างคะว่าทำไมคนบางคนน่ะเขาถึงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ สามารถสร้างชีวิตแบบที่เขาฝันได้ แต่ในขณะที่บางคนทำอะไรก็ต้องพบเจอกับความยากลำบากอยู่เสมอเลย คำตอบก็คืออยู่ในพลังของการ manifest นะคะ การ manifest คืออะไรก็คือการที่เราใช้ความคิดของเรา ใช้จิตใจของเราในการที่จะดลบันดาลนะคะ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการให้เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงานสุขภาพได้หมดเลยค่ะ แล้วมันมีวิธีการยังไงล่ะในการที่เราจะดึงดูดนะคะ หรือว่าทำให้การ manifest เนี่ยได้ผล วิธีที่1นะคะ ก็คือเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนคือเราต้องรู้เลยว่าเราต้องการอะไร มันเป็นสิ่งแรกเลยนะ ที่ทุกคนจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย เราต้องการอะไรในชีวิต เราอยากมีชีวิตแบบไหน หรือตอนเนี้ยเราต้องการอะไรให้มันเกิดขึ้น เราอยากดึงดูดอะไรให้เข้ามาสู่ชีวิตของเรา อย่างเช่นบ้าน เราอยากได้บ้านแบบไหนล่ะ เราอยากได้รถแบบไหน เราอยากทำงานแบบไหน เราอยากมีความสัมพันธ์แบบไหน เราจะต้องมีเป้าหมายก่อนนะคะ ว่าเราต้องการอะไร ข้อที่2ค่ะ ก็คือการที่เราจะต้องเชื่อมั่นคือเราจะต้องเชื่อจริงๆอะค่ะทุกคนว่าเราน่ะคู่ควรแล้วก็ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาเราได้อย่างแน่นอน จะต้องมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลย ข้อที่3นะคะก็คือการจินตนาการและรู้สึกค่ะ ซึ่งการที่เรามีเป้าหมายเรียบร้อยแล้วอะเราจะต้องจินตนาการเห็นภาพ อย่างเช่นเราอยากได้บ้าน เราจะต้องเห็นภาพบ้านนั้นเลยว่าบ้านของเราอะตั้งอยู่ที่ไหน บ้านของเรามีกี่ชั้น มีกี่ห้องนอน มีกี่ห้องน้ำประตูเป็นสีอะไรเราต้องเห็นภาพชัดเจนเลย มีสระว่ายน้ำ มีสวน มีแปลงดอกไม้ เราจะต้องเห็นภาพทุกอย่างอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วเมื่อเราจินตนาการแล้วเราจะต้องรู้สึกด้วย ความรู้สึกคือเมื่อเราได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น เราจะมีความสุข หรือว่าคนในครอบครัวใช้ชีวิตยังไง มีความสุขแบบไหน เราจะต้องเห็นภาพและรู้สึกว่าเราอะได้ไปอยู่ที่นั่นแล้ว เราได้ไปใช้ชีวิตแบบนั้นแล้ว แบบที่เราต้องการแล้ว คือให้รู้สึกมีความสุขแล้วฟินไปเลยว่าเฮ้ย ฉันได้สิ่งนั้นมาแล้วอะ แล้วฉันมีความสุขมากเลย เราจะต้องทั้งจินตนาการเห็นภาพให้ละเอียดและรู้สึกให้ได้ด้วยนะคะ ข้อที่4นะคะ ก็คือการฝึกสมาธิ การฝึกจิตใจให้สงบนะคะ การที่เราทำสมาธิแล้วมีจิตใจที่สงบนะคะ จะทำให้เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดี แล้วก็จะไปดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ ให้เข้ามาหาเรา เราสามารถเชื่อมต่อนะคะ กับคลื่นพลังงานบวก แล้วก็สามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการให้เข้ามาหาตัวเราได้ค่ะข้อที่5นะคะ ก็คือการลงมือทำ ซึ่งข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากๆค่ะ แน่นอนว่าไม่มีใครที่นั่งคิดนั่งจินตนาการแล้วจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำ อย่างเช่นเรามีเป้าหมายเรามีความต้องการว่าเราอยากเป็นยูทูบเบอร์นะ ที่มีผู้ติดตามเป็นล้านเลย แล้วก็สามารถทำรายได้จาก YouTube ได้ แต่ถ้าเรานั่งคิดนั่งจินตนาการเฉยๆ โดยที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย ไม่ลงมือเริ่มสร้างช่อง ไม่เปิดช่อง YouTube แล้วก็นั่งคิดนั่งจินตนาการอย่างเดียวทุกคนว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงมือทำด้วย เริ่มเปิดช่อง YouTube เริ่มพัฒนาตัวเองทางด้านการพูด ฝึกพูด ฝึกตัดต่อวิดีโอนะคะ เราจะต้อง take action ด้วยนะคะ สิ่งนั้นมันถึงจะเกิดขึ้นได้ 6 ก็คือการขอบคุณ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ซาบซึ้งใจนะคะ กับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน บางคนอาจจะแบบกังวลแต่เป้าหมายอย่างเดียว โดยที่หลงลืมไปว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายเนี่ย ทุกวันนี้เราควรใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วยนะคะ การที่เรามีความสุขก็เหมือนเป็นการที่แบบว่าเชื่อมต่อกับคลื่นพลังงานดีๆ ก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหลงลืมปัจจุบันนะทุกคน ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขด้วย อย่ามัวแต่กังวลกับเป้าหมายอย่างเดียวค่ะ และทั้งหมดที่ KruFern พูดมานะคะ ทุกคน การ manifest เนี่ยไม่ใช่แค่การนั่งคิดนั่งจินตนาการอย่างเดียว มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ มันจะต้องประกอบไปด้วยกระบวนการของการที่เราลงมือทำค่ะ เราต้อง take action ด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกนะคะ การใช้ทัศนคติ การมีทัศนคติที่ดี คิดบวกในการใช้ชีวิต ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เข้ามาสู่ตัวเราได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KruFern ด้วยนะคะ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกคนนะคะ